สิบเจ็ดบทสวดพัทเเทกรตะคขาถาอาติตังนานวาข่ามยย่านาปฏิกังแคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่านาติตำปะอินันตังอภัตตาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะยธอรำมังตะาตถา,า,า,าวิปัสสติยสังหิรังสังุปังตังมิทามนุปภะรูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงอนไม่ขอนแขนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเ,เน,นืองๆนงให้ปูกพงเถิดอัชเชวะกิจมาตัปังโกชัญญามรณังโสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสังฆารันเตนะมหทาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัตธุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเววังวิหารีมาตาเปิงละโหรดตามะตันทิตังตังเวพัสเทกรตโตติสันโตติกเตมุนีเตภรโมนีผู้สบงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดค้านทั้งการวันและกลารคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนีแล18บทสวดพินาศปัจเวคณปารทะ ชาราธรมโมมหิชารางอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พะยาที่ธรมโมมหิพยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนาธรรมโมมหิมรณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโวว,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 ววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาพจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสโกมหิกรรมะทายาโทกัมมะโยนีกรมมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยางกัมมังกิสามีการนัยานังวาปะปะกังวะตัสสะทายาโทภวิษามี เราทำกรรมบันาดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอหิเหพินหัางปัจเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด 19. บทสวดเทวตาอโยชนะขาถา ทุขปัตตาจนิทุคขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหหิสัมปะทางปุญญาสัมปะทางสัพเทวานุโมทันตุสัะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัททายาสีรังรักขันตุสัพปทาภาวนาพิรตาหุนตุขัชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอัหันตานันจะเตชนารักขั้งพันธามิสัพปโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธานาคาถาหันธรรมยังปฏิธานาคาถาโยผันนามาเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตัรตหิงตหิง ตาธรรมมาธาเนนภวันตุปูชิตาสดทิงกรนเตถวิหารมันทะเรเทราจะมัชนาวกาจะพิกวสรามิกาทานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสระสัปานาปูตสุกิตาภวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอนัสัมภาวะสังเสทาจตาธโวปปาติกาหิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเวกุขัสปรุนตุสังไหยัง ทาตัจิรังสตังังธรรมโมธรรมม,ธม,มทธราจักุคคราสังโฆโหตุสมัมมโควะปัทาะยาจหิตายาจอาะอามให้รัคตุสัธรรมโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนพุติสังปาบุญยามาัติมีอริยประปเวทิเตยีย่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาท่าโยผันนามาเซ ปุญญาสิธานิกตาสัยญาณัญญานิกตานิเมเตสันจะพาทิโนหฮนตัสัตตานันตาประมาณกาเยปิยาพุนาวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทายโยติท่ามีาประยัทิท่าวาอันเยมัสตาเวนิโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุวการาสังสารันตาภาวะพระเวยาตังเยปฏิธานมีอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนับปชานังติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาชินนาปนปุญญานังอนุโมธนาหฮตุนาสาเพสาตาสธา,าหุนตุอาเวราสุภชีวิโนเขมมป,ทป,ป,ปัทันจัปัปปนตุเตสะสะาส,าสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบนทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือจนเราได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกับตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแรขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแะภพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนภูมิของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดข้าสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้สว่นบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความาหวงอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรตยัยด้วยการสรทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีการข้าพเจ้าปล่อพลจากทุกแผนทั้งปวง ขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวเทวดาทั <eterm oon> ้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสติายมณและธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วโปรดอํานความให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไิพอดีพินาโดยมนุษี์สมเด็จพญานาสังวรวัดปวริเวทวิหารตลอดจนลดหุมมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจัดสร้างในนาคตขอจงเปรียบด้วยภาพแห่งพระปฏิแิะคำคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเถิด